เนี่ยกำลังดูหนังพี่ซื้ออยู่นี่เหมือนกันเลยข้างบนพี่ซื้ออลังข้างงลคือป้าบัวเหมือนเป๊ะเลยหน้าตาเหมือนกันเลยโอ้ยพี่ซื้อนะดูสิเออพี่ซื้อโอ้ยเลี้ยงกี่ไรพี่ซื้อดูก่อนดูก่อนดูพี่ซื้อกำลังนอนนี่ดูเนี่ยดูี่กี่ไรเนี้ยเป๊ะดูพี่ซื้ออยู่นะไปดูพี่ซื้อตอนเด็กอยู่เออนี่พี่โอ้ย่ นี่จ่ยก็นี่ใจ่ก็ตัวเท่านี้นะตอนนี้อ่ะใช่ไหมจสองขวบห้าหกเดือนป้าหวก็หนึ่งขวบหนึ่งขวบยังไม่ถึงหนึ่งเดือนหนึ่งขวบพอดีก็ซื้อตัวโตแล้วจ ดูดูกำลังดูชีวิตตัวเองชอบมาเลยเนี่ข้หงลยอ่ว้าซี่ชอบมาเลยนี่บ่าวขี้ตู้นหรือเปล่าเนี่ยืึกำลังปวดตุ้ตุ้หรือเปล่าเนี่ยเออเําดกำลังเดินแล้วนะหันเดินหนึ่งขวบพอดีเป๊ะรางชนรางนน้องน่านใจนะ ดูบ้านเราสิศิลปะเต็มเลยค่ะทุกคนดูศิลปะเต็มบ้านสามคนสุสุอยู่ข้าลานจ่ายดิเดือนคู่กันเดี๋ยวไม่ไายอือไม่ถ่ายทุกคนว่าตัวตัวสูงประมาณไหนแล้วนะเออวัวหัดเดินค่ะ บันทึกชีวิตช่วงนี้เก็บไว้ดูค่ะอีกหน่อยรูปลูกโตแล้วก็จะได้ดูนะเจ้ะเก่งอ่ะไปไปให้ป๋าป๊าเลยนะป๋าป๊าใจนะป๋าป๊านะป๋าป๊าค่ะโอเคมาให้ป๋าป๊าเลย ไม่ต้องจับไม่ต้องจับก็ได้จับพักบอดเดินได้พักบอดเดินได้ดน้อยห้าร้อยเสือจี๊ดค่ะเสื้อหลงให้แล้วนะเทนะอ้าวเนาะมีเด็ดมีเหรอนะโอเคใช่ไหมโอ้ดูด้วยใครร้องไห้เลยจี้องไห้ใช่ไหมงบเปีนจี้อ,องไห้โอ้โอโอ เอาผ้าห่มไม่ได้อ่ะร้องไห้ดึงผ้าห่มไม่ได้โอ้ดูใครร้องไห้ดูชีวิตตัวเองอันนี้ใครเนี่ยที่เหอะที่เหอะเดี๋ยวไหมพี่ร้องไห้